สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คุณเคยคิดไหมครับว่าถ้าสมมติวันนี้มีเครื่องจักรที่เราสามารถใส่เงินเข้าไป สามแสน บาท แล้วมันสามารถจ่ายเงินคืนเรามา เจ็ดแสนห้าหมื่น โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย คุณจะสนใจไหมครับ และถ้าผมบอกว่านี่ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ และไม่ใช่การลงทุนที่มีความเสี่ยง และการันตีผลตอบแทนจากธนาคาร สิ่งที่ผมกำลังพูดถึงครับ ไม่ใช่ประกันธรรมดา แต่มันคือเครื่องจักรที่กำลังทำงานให้กับคุณ เพียงแค่คุณป้อนเงินเข้าไปปีละ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาท เป็นเวลา สิบสอง ปี รวมทั้งหมดก็จะประมาณ สามแสน บาท หลังจากนั้นครับ เครื่องจักรนี้จะเริ่มปล่อยเงินออกมาให้กับคุณ เป็นเวลาถึง ห้าสิบแปด ปี รวมเงินทั้งสิ้นที่คุณจะได้รับก็คือ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ลองคิดง่ายๆแบบนี้ครับ ถ้าวันนี้คุณชอบดื่มกาแฟ แล้วกาแฟที่คุณดื่มทุกวันเนี่ยแก้วละ เจ็ดสิบ บาท เดือนหนึ่งก็ตก สองพันหนึ่งร้อย บาทใช่ไหมครับ ถ้าคุณลดลงเหลือสัปดาห์ละ สาม แก้วครับ คุณจะประหยัดเงินตรงนี้ได้ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท และถ้าคุณลดค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่ไม่จำเป็นวันละ สามสิบ บาทครับ เงินทั้งหมดที่คุณประหยัดได้ จะสามารถมาจ่ายค่างวดของประกันต่อเดือนนี้ได้ครับ เพียงแค่คุณปรับนิสัยเล็กๆน้อยๆครับ ในอีก สิบสอง ปีข้างหน้า คุณก็จะมีเงินก้อน ห้าหมื่น บาทในปีที่ สิบสาม และหลังจากนั้นครับ จะได้เงินคืนปีละ หนึ่งหมื่น จนคุณอายุ เก้าสิบ ปี ลองนึกถึงตัวเองในวัยเกษียณครับ ที่อายุ หกสิบ ปี ตอนนั้นคุณอยากจะกังวลเรื่องเงินทองทุกวันไหมครับ หรือว่าคุณอยากจะมีรายได้ประจำ โดยที่ไม่ต้องทำงาน สถิติบอกว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ของคนไทยที่กังวลว่าจะมีเงินไม่พอใช้หลังเกษียณ แต่มีเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ที่วางแผนการเกษียณอย่างจริงจัง แล้วคุณนะครับ อยากอยู่กลุ่มไหน นอกจากผลตอบแทนที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ ยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกนะครับ ที่ทุกคนอาจมองข้าม นั่นคือเบี้ยประกันนะครับ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ สมมุติว่าฐานภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะสามารถลดหย่อนภาษีได้ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อปี หรือประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ตลอด สิบสอง ปี นั่นก็แสดงว่าเงินลงทุนจริงของเราครับ จะประมาณ สองแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาท แต่ได้ผลตอบแทนกลับมาถึง เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ถ้านำแผนนี้นะครับไปเปรียบเทียบกับเงินฝากธนาคารนะครับ สมมุติว่าแผนนี้ครับใช้เงิน สิบสอง ปีเท่ากับ สามแสน บาท เรานำ สามแสน บาทเนี่ยครับ ไปฝากที่ธนาคาร โดยธนาคารนะจะให้ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จริงๆน้อยกว่านั้นนะครับ แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีครับ ธนาคารจะจ่ายเงินให้คุณทั้งหมด ห้าแสนสองหมื่นสองพัน บาท ในขณะที่แผนนี้ครับ จะคืนเงินให้คุณทั้งหมดถึง เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ทุกคนเห็นความแตกต่างกันไหมครับ แผนนี้ครับยังให้ความคุ้มครองชีวิต หากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ครอบครัวก็จะได้รับเงินก้อนทันที สรุปง่ายๆครับ แผนนี้เราลงทุนไป สามแสน ได้ผลตอบแทน เจ็ดแสนห้าหมื่น กำไรประมาณ สี่แสนสี่หมื่น คิดเป็นผลตอบแทนประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มีความเสี่ยง ไม่ต้องบริหารจัดการเอง แถมยังได้ความคุ้มครองชีวิตด้วย และนี่คือทางลัดครับ สู่อิสรภาพทางการเงินที่คุณไม่ควรพลาด ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องตัดสินใจซื้อวันนี้ แต่ผมอยากให้คุณกลับไป ถามตัวเองว่า ถ้าไม่เริ่มวันนี้แล้วจะเริ่มวันไหน ทุกวันที่ผ่านไปครับ คือโอกาสที่เราเสียไป ที่จะทำให้เงินทำงานแทนเรา แทนที่เราจะทำงานเพื่อเงินไปตลอดชีวิต